สวัสดีค่ะ ฮัลโหล น้องหญิงอยู่หนองบัวลำภูนะคะ นี่หนองบัวลำภูค่ะ ถ่ายบรรยากาศหนองบัวลำภูให้ดูจ้ะ อันนี้น้องหญิงออกมาจากบขสนะคะ บขสหนองบัวลำภู เขากำลังลักรถมอเตอร์ไซค์วังหัน จับบ่ได้ไปใกล้ละค่ะ ขี่ย่าลาย ลูกค้าว่าวังหันค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าเมืองหนองบัวกันนะคะ เงียบๆเนี่ยค่ะ วันนี้วันเสาร์ เป็นสีเงียบเงียบๆในจักหน่อย ตรงไปค่ะ นะคะ ป้ายประตูโขงวังหันออกดามาจากบขสค่ะ โอ้โห โอ้ตาย หลังจากนั้นเราก็จะเลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวขวาหม่องนี้ค่ะ เป็นวงเวียนนะคะ เป็นวงเวียนแล้วหลังจะออกซ้ายนะคะ นี่ค่ะ ตัวเมืองหนองบัวลำภูค่ะ ถ่ายบรรยากาศยามแลงอยู่เมืองค่ะ บ่าย 3 บ่าย 4 นะคะ บ่าย 3 บ่าย 4 ถ่ายบรรยากาศยามช่วงบ่ายๆให้ดูนะคะ ตัวเมืองค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ฝั่งนี้ฝั่งขวามือเป็นตลาดสดนะคะ เขาอยากมีทางนอกค่ะ เป็นตลาดสดเทศบาลเมืองหนองบัวลำภูนะคะ จะมีCJ เซเว่น DIY แล้วก็มี F ไทยฟู้ด เนี่ยก็สั่งใหม่ ก็สั่งเพิ่ม หลังจากต่อจาก CJ นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นตลาดนัด ก็จะเป็นตลาดนัดหนองบัวลำภูค่ะ นี่สินค้ามือสอง รองเท้ามือสองนะคะ นี่คือทำอะไรไม่รู้ เขาจะทำท่อเหรอ โอ้โห วางท่อใหญ่เหมือนกันนะ ต้องไปหา เลี้ยวซ้ายหม่องนี้นะคะ ไอ้ เลี้ยวผิด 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 พ่อค้าเลี้ยวผิด มันไม่ใช่ที่เลี้ยวซ้ายนะคะ ต้องตรงไปนะคะ อันนี้ของขวามือจะเป็นศาลเจ้าค่ะ เลี้ยวซ้ายหม่องนี้ค่ะ ไปตลาดก่อนนะคะ ถ่ายให้เบิ่งค่ะ ของเส้นล่างนี่ไม่ได้ขึ้นหรือว่าเลื่อนหรือยังไง เห็นมาแต่บน อีสาน อ้าวเหรอ เดี๋ยวมันก็ได้จ้ะ โอเคค่ะ ดิฉันกะ นี่ค่ะ อันนี้เข้าเมืองตลาดหนองบัวลำภูนะคะ ถ่ายให้เบิ่งค่ะ เราก็จะไปเจอไฟแดงตรงนี้ เอ้า ไม่มองเหรอ คุณไม่มองฉันเลยเหรอ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วฉันก็เลี้ยวขวานะคะ อันนี้พันท้ายอยู่นี่ นี่ค่ะ ขับรถไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ย เป็นเมืองเล็กๆนะคะ เมืองไม่ใหญ่ค่ะ เป็นเมืองเล็กๆ เมืองไม่ใหญ่นะคะ หลังจากนั้นก็จะเลี้ยวขวานะคะ นี่ค่ะ เลี้ยวขวาเพื่อจะมาฝั่งนี้ไปทางวัดค่ะ นี่ค่ะ นี่ วัดนี้ใหญ่มากเลย หนองบัวลำภู ตลาดเพิ่นมีสองหม่องนะคะ ทางออกอีกหม่องหนึ่งเดี๋ยวถ่ายให้ดู อันนี้โรงพยาบาลเอกชนค่ะ วีรพลการแพทย์ โรงพยาบาลเล็กๆ ที่เอกชนนะคะ ที่เป็นโรงพยาบาลเอกชน หลังจากนั้นสิเลี้ยวหม่องนี้ค่ะ นี่ แทงนี่แหละค่ะ แล้วก็จะออกขวาหม่องนี้นะคะ ไปตามคลองน้ำค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไปตามคลองน้ำ หลังจากนั้นก็ อันนี้ฝั่งขวามือจะเป็นหนองนะคะ หนองบัวค่ะ นี่เป็นหนองบัวนะคะ เราก็ขับรถไป วิวสวยมาก หนองบัวลำภูวิวสวยมาก ด้านข้างก็เห็นภูเขา แล้วก็มีหนอง มีแม่น้ำค่ะ แล้วก็ภาพเบื้องหลังเป็นตึก แล้วก็ข้างบนเป็นภูเขานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ เนี่ยยังไม่รู้ เดี๋ยววันนี้เอาไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นตลาดแลงนะคะ ริมแม่น้ำเขาจะมาขายของให้เราได้โดดดื่มกินค่ะ อันนี้ไก่ย่างหาดใหญ่ แล้วก็จะเป็นนี่ร้านนี้ร้านส้มตำเจ้าดัง แต่เราไม่กินนะวันนี้ เราจะไปเที่ยวงานที่อำเภอนากลางนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายบรรยากาศที่เมืองค่ะ นี่ตรงไปก็จะเจอไฟแดง ออกซ้ายกาซีเป็นตลาดนะคะ เนี่ย ออกซ้ายก็จะเป็นตลาด แล้วก็จะเป็น เอาไฟเขียว ไฟแดงเขียวเหรอ อ๋อ มองไม่เห็น นี่เอาตัวนี้ค่ะ ออกทางใหญ่เลย สามารถออกได้นะคะ นี่ก็จะเป็นตลาด ฝั่งซ้ายมือมาเนี่ยกะสี ตรงไปกะสิไปทางจังหวัดเลยนะคะ ก็จะผ่านอำเภอนากลาง นาวัง เอราวัณ แล้วก็วังสะพุง แล้วก็เลยค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศ นี่นะคะ อันนี้คือสายเส้นหลักเพิ่นค่ะ เป็นเส้นหลัก ออกจากตลาดเราก็ต้องไปเรื่อยๆนะคะ เรามีลูกค้าอยู่ทางนี้ค่ะ หนึ่งเจ้า อันนี้จะเป็นโลตัสค่ะ โลตัสหนองบัว อันนี้จะเป็นศูนย์ราชการฝั่งขวามือนะคะ นี่ค่ะ ศูนย์ราชการเพิ่นค่ะ ฝั่งขวามือ เติมน้ำมัน ตรงไปค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศตัวเมืองหนองบัวลำภูค่ะ อันนี้จะไปออกชานเมืองนะคะ ในเมืองก็จะเป็นตลาดค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ออกด้านนอกเมืองนะคะ ดูสิอยู่หรือเปล่า นี่นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นไทยวัสดุค่ะ นี่ ไทยวัสดุหนองบัวลำภูนะคะ ต่อนะคะหลังจากเราออกจากร้านลูกค้าค่ะอีกเจ้าหนึ่งนะคะ เราจะ ขับรถวนออกมาจ้ะ นี่วนออกมาออกสายไปเลยนะจ๊ะเพราะว่าโรงแรมที่พักเราอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายของไปเก็บก่อน แล้วเราก็จะไปชาร์จแบต ให้เต็มไปเลย นะคะ ก่อนจะเข้าที่พักเราก็จะ เอ๊ะทำไมไม่หาซื้อของกินก่อน ไปหาซื้อของกินในตลาดก่อนอุ้ยวิวสวยจะวิวหนองบัวลำภูสวยมาก ไปหาซื้อของกินในตลาดก่อนนะคะ ก่อนที่ เราจะเข้าที่พักค่ะ นี่ค่ะรถบลายค่ะ แทรกแซงได้เลยค่ะ รถบลายนะคะ เราจะไปตลาดแลงกัน เราจะไปตลาดแลงกัน นะคะ นี่ค่ะตรงไปต่อนะคะ เข้าเมืองอันนี้ยิ่งสูงนี่คือโรงพยาบาลเอกชนนะคะ โรงพยาบาลเอกชนอาหารหัวกลับมาอีกรอบนึงค่ะ นี่คือรถของเมือง หนองบัวลำภูค่ะ โรงพยาบาลวัชรพลการแพทย์ วัชรพลการแพทย์ โรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงของจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ ว่า เราไม่ค่อยมี ฉันไม่รู้ ไม่มีนะ ฉันรู้สึกว่า มันก็ไม่มีนะ ไม่ใช่คนเยอะ ออกมานี่ เพื่อนกลัวกลัวมาซื้อของไม่ว่าจะเป็นนะ ว่าฉันก็ชอบไปได้ ไปส่งต่างจังหวัดเยอะ มันเยอะมาก ใช่ มันเป็นเมืองเล็กน่ะ ไปได้ละตลาดโต้รุ่งไป ซื้อของที่ตลาดโต้รุ่งด้านบ้าน จะมี ร้อนมือหลายเด้ แผล เราไม่มีแผลมีแผล เขามาถามปัญหาของเธอฟอร์มเด็กอยู่จ้ะ แต่ไม่ได้ทุกฟอร์มถ้าใช้ไม่ได้นะจ๊ะบ้านมัน มันขึ้นอยู่กับฟอร์มของเอง
อะไรก็ที่
หาผู้ชายมาทั้งวัน มีคนก็บอกว่าชอบคนนี้ เท่มากเลยฉันก็เลยงงค่ะ คนนี้ของจริงนะ แต่พอกันรู้สึกว่าชอบคนนี้ชอบกัน อยู่ข้างหน้าจะเป็นตลาดโต้รุ่งนะคะ ตลาดโต้รุ่งสวยงามทีเดียวค่ะ หนองบัวลำภูค่ะ นี่ เป็นตลาดโต้รุ่ง โต้รุ่ง และแล้วเราก็หาที่จอดสำหรับตลาดโต้รุ่งนะคะ มันสิจอดใกล้บ่ล่ะแม่ จอดใกล้นี่ย่างไกลเติบอยู่เด้ หรือจะจอดตรงนี้ ถ้าจอดตรงนี้ก็จอดได้นะ ถ้าจอดอีกตรงนี้มันจะเดินไกลไปไหม เออ นั่นน่ะสิ โอ๊ย จอดตรงศาลเจ้าเหรอ อันนี้จอดได้ไหมเนี่ย ตรงศาลเจ้าเนี่ย จอดได้มั้ง ห้ามจอด โอ้ย จังไดล่ะ ตำรวจจะจับใช่ไหมเนี่ย ตำรวจน่าจะไม่มีมาจับนะคะ ถ้าตำรวจจับนี่ตายเลยนะคะ อ้าว คันนี้เพิ่นยังจอดได้เลย เออ เราก็จอดคู่กับเขานั่นแหละ นี่นะคะ เลย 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 จอดได้ ไปค่ะ นี่ค่ะ เราจะเดินไปตลาดโต้รุ่งชัยภูมิ เอ้ย หนองบัวลำภูกันนะคะ นี่บรรยากาศค่ะ เดินไปเรื่อยๆ อันนี้มันก็จะเป็นไปรษณีย์เขานะคะ ไปรษณีย์ ไปค่ะ นี่เดินเอา เดินเอา นี่คือตลาดโต้รุ่งนะคะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นที่จอด บิลล่าสุดที่ไปส่งของวันนี้ไงคะ ส่งใบขนส่งมา พร้อมใบกำกับภาษีค่ะ ร้านอีสานแฟร์ นี่ค่ะ โต้รุ่ง ฉันจะกินอะไรดี ส่งมาเถอะค่ะ ไปขนส่งด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องหญิงได้ผสมกับข้าวสวยมากินค่ะ กลับละค่ะ อันนี้คือตลาดโต้รุ่งหนองบัวลำภูค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว เราก็จะไปหา รถเราจอดฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ รถเราจอดฝั่งนี้ ดงสวรรค์ ร้านกาแฟ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ